สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich ยี่ห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง Lotto vip ย้ำว่าเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะ ใครสนใจโปรแกรมสนใจดูรอบต่อรอบสนใจตัวช่วยก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ โปรแกรมสามารถใช้ได้กับทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยทั้งนอกทั้งหุ้นนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ก็การสร้างเหมือนกัน ใครสนใจก็ทักแอดได้เลยนะคะ ฟรีไม่มีค่าบริการนะ สูตรคือร้อยบนบวกร้อยบนเล่นรูดล่างนะรูดล่าง สี่ ตัวอ่ารูดล่าง สี่ ตัว ทุนสูงนะคะ แต่ว่าเห็นเข้ายาวๆเลยตั้งแต่รอบที่ ห้าสิบสาม จนถึงรอบที่ หกสิบสาม เข้ายาวมาก แอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางเนาะ ทีนี้เดี๋ยวแอดจะพาตัดนะตัดให้เหลือสัก สาม ตัวนะเอา สาม ตัวไปเล่นรูดล่าง รูดล่างก็คือกดกดล่างนะคะ สิบเก้า ประตูนะคะ ตัดเลขซ้ำด้วยนะคะ ข้อดีของรูดก็คือว่า ถ้าเป็นเลขออกเบิ้ลเราก็จะได้แต่ที่ที่ออกมาตั้งแต่รอบที่ ห้าสิบสาม จนถึงรอบที่ หกสิบสาม รูดล่างล่างยังไม่ยังไม่มีเบิ้ลเลยนะคะยังไม่มีเบิ้ลเลย เข้ายาวๆเลย เดี๋ยวจะพาตัดลดต้นทุนนะ ยกตัวอย่างเช่นรอบที่ หกสิบสอง เอารอบที่ หกสิบเอ็ด มาคำนวณร้อยบนก็คือ หนึ่ง บวกร้อยบนก็คือ หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้ สอง นับเพิ่มให้ได้ สี่ ตัวมี สอง สาม สี่ ห้า รอบที่ หกสิบสอง ออก สอง เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง รูดล่างนะคะ ห้า เข้านะ ต่อไปรอบที่ หกสิบสาม มารอบที่ หกสิบสอง มาคำนวณร้อยบนก็คือ สอง บวกร้อยบนก็คือ สอง สองบวกสองได้ สี่ นะเพิ่มให้ได้ สี่จำนวนมี สี่ ห้า หก เจ็ด เราลุ้นรอบที่ หกสิบสาม นะเข้ายาวมากแล้ว ทีนี้เรามาดูวิธีการตัดลดต้นทุนนะคะ จะเช็ค สาม รอบอ่ะสมมติเราจะลงทุนรอบที่ อ่าหกสิบเอ็ด เราก็จะเช็ครอบที่ หกสิบ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด นะคะสามรอบนี้จะเช็คนะเราจะลงทุนรอบที่ หกสิบเอ็ด นะ วิธีการตัดลดต้นทุนก็คือว่ารอบที่ ห้าสิบแปด สอง หก ใช่ไหมคะหกเข้าทำสัญลักษณ์ไว้ รอบที่ ห้าสิบเก้า ออกล่างออก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เข้านะ รอบที่ หกสิบ ล่างออก สี่ หก นะหกเข้า ทีนี้เราจะจะดูนะเราจะดู ว่า เอาขอลงทุนรอบที่ หกสิบสอง ก็แล้วกันรอบที่ หกสิบสอง นะคะ รอบที่ หกสิบสอง อ่ะทีนี้ เรารอบที่ หกสิบเอ็ด นะคะสองตัวแรกออก ห้า สาม ห้า เข้า สาม ก็เข้านะห้า สาม ก็เข้า ห้า ก็เข้าทีนี้ ก็เราจะเช็ค ขึ้นไป สาม รอบนะเราจะลงทุนรอบที่ หกสิบสอง เราจะเช็ครอบที่ หกสิบเอ็ด หกสิบ หก ห้าสิบเก้า นะคะสามรอบนี้ ตำแหน่งไหนที่ไม่เข้าเราจะตัดตำแหน่งนั้นนะคะก็ตำแหน่งที่ สาม ไม่เข้าตัดตัดออกก็จะเหลือเลขสองเลขสามเลขห้าเอาไปเล่นรูดล่างกดล่าง สิบเก้า ประตูแล้วก็ตัดเลขซ้ำนะคะรอบที่ หกสิบสองล่างออก ห้า หนึ่ง นะคะห้าเข้านะเราก็ได้นะแอดก็มาลงเป็นแนวทางนะใครสนใจตัวช่วยก็ทักแอดได้เลยนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ